งูเห่านะครับร้อนๆนี่ งูเห่าอะไรวะเนี่ย โอ้โหแม่ง งูเห่ามันจะ นี่นะมีลายจุดๆอย่างนี้ ทำไมมันมีป้องลายจุดอย่างนี้ แม่งตกใจหมดนะครับ นั่นกับงูจงอางหรือเปล่าวะเนี่ย ทำไมมีลายจุด ตรงคอมีดอกจัน งามตรงคอจะมี จุดจุด ไป รถเหยียบตาย
แล้ว เรื่องพรกแล้ว คนเดียวเองอ่ะ เดี๋ยวเจอกันแล้ว ไม่ไปต่อพูดกัน ว่าคนสุรินทร์ติดเป็นแสน
บ้านเรามีไหนอ่ะ
เสวนา
บ้านเราไม่เท่าไหร่เองเหรอพันเท่าไหร่ บ้านเรายี่สิบกว่าคน
โมลีมีกี่คนอ่ะ
เออ
พันกว่าคน
เฮ้ยเป็นพันแล้วเหรอ
เออ
ชลบุรีมันพันได้นะ
ตัว
ไม่ใช่ทั้งประเทศอ่ะ ทั้งประเทศอ่ะ
แล้วมันอะไรสุรินทร์เป็นแสนก็แม่มเจ๊งละ
เขาพูดถึงไอ้พูดถึงเมืองจีนคนไม่รู้คนไอ้คนเขาตัดต่อเอาไอ้เสียงผู้ว่ามาพูดว่าเป็นเป็นเป็นแสนผู้ว่าเสียผู้ว่ามาแก้แถลงข่าวอ่ะ
ไอ้ไอ้ปาร์คไอ้น้ำคลองนี่มัน เขาเขาจะเปิดได้ไหมเหรอ
น้ำตรงคลองนู้นมีน้ำเยอะแล้วนะ
มันจะมาไหม
เขากักไว้
ไอ้คลองไอ้คลองตรงกระต๊อบอะนะตรงนั้นน่ะเขา น้ำเขา
อ๋อกักไว้
น้ำเขาไว้นั่นเขาไว้ใส่บ่อปลา
อะไรใส่บ่อปลา
ไว้ใส่บ่อปลาเขาไอ้คลองบ้านไอ้คลองน่ะ
ครับปลาปลาหรือบ่อปลา
ใส่บ่อปลา
กันไหนเขาดูใส่ไปหมดแล้วไง
แล้วเขาก็ใส่บูใส่บ่อตุ๋ยไว้
อ่า
เก็บไว้
แล้วเดี๋ยวเขาก็เปิดไหมเหรอ เปิด
บ่อตรงตรงเนี่ยเหรอ
ก็เปิดหมดนะกันน้ำของคลองมันมานี่ มันมากักเขาไว้ได้อะไงอ่ะเดี๋ยวกำลังโดดเข้าบ่ออยู่
พี่ปัก ปักดูคนนั้นน่ะดื้อใหญ่มากกระเดานะ
ไหน
น่าคือดื้อนะ ฮะ ไม่รู้หรอก
การสินไว้จะไม่รู้ว่าโถ
ไม่รู้แหละไม่รู้หรอกนะ ดื้อไม่ใหญ่รู้จักไหม เอาไอ้ไอ้เปิดเสียงนกเอง
นกกระว่าวอ่ะ
นกควักนกควัก
ฮะ
ได้ไอ้น้ำนี่เขาดูดใส่บ่อตะตุ๋ยไว้
พักแล้วไง
ก็ดูพักน้ำ
ไปใส่บ่อตุ๋ยก็ว่าท่อแดงดูดไปวานี้
ไอ้เด้อ ไอ้นี่เขาลอกเขาลอกบ่อปลาปลาไอ้เด้อจะวิ่งบ่อตุ๋ยออกไอ้บ่อตุ๋ยออก
เข้าบ่อตุ๋ยฝากฝากไม่ใช่เหรอ
เออถ้าฝากไอ้ตุ๋ยกับบ่อไอ้แดง
แล้วก็จะลอกคลอง ประมาณนี้ถ้าท่อท่อตะแดงไปก็ตะแดงเขาลองท่อใหม่
เขาจะลอกบ่อ ลอกบ่อปลาปลา
แดงก็แดงก็ต่อท่อใหม่วานนี่
เดี๋ยววิคืนมัน มันวิไอ้วิตรงคลอง วิตรงคลองคืนดูดเข้าไฟฟ้า
เขาว่า
เมื่อวานผมมาวิ่งไปเที่ยว
เขาว่าแรงก็เกินมาลองท่อออนวอตวาน
อืม
ผมมาวิ่งไปตรงบ้านตาแหลมมาเที่ยว
อืม
เออ
กินได้ไหมอ่อนอ่อนเนี่ย
กินได้
แห้งแล้ว
กินได้อะ
อ่อนจังเลย
เขาดูดไปใส่บ่อแล้วดูดบ่อ
กินได้ไหมไม่เป็นไรนะ
แรงเนาะ
ฮะมันเมาไหม
ที่คลองตรง
มองหมดแล้ว
ข้อนี้บานเนี่ย
มันลงยาก
เรื่องว่าดู เรื่องอะไรน้ำอะไรจะคลองน้ำตะแหลมบานเนี่ย
ก็มันอยู่ตัววันทอยทอดสี่ตัว หมอตอนนี้ก็ดูไปเก็บมาละ
ดูเก็บบ่อยตุ๋ยบ่อยแดง
บ่อตุ้ยบ่อแดง
เราเราไปดูดมาเดี๋ยวพอเขาจะว่า
บอกก็ดันน้ำมาก็ดันน้ำมาก็กินเครื่องดันมา
น้ำมันเลยกาแฟ
วิ่งไปดูด
ไปไปตั้งไว้ในห้องดับเครื่องแถวเลย
ไอ้ พอไอ้ตรงศาลาคู่ดูดมาทุกวันนะ
มันเป็นอะไรอยู่ตอนนี้เป็นคลองหรืออะไร
เป็นคลองทางถนนเนี่ยนะแต่น้ำมันยังไม่แห้งเลย
น้ำน้ำใส
ไป
อืม ตายหา
ได้
บ้านเราไงวะเนี่ย
โอ้
นั่นโดนจับไปแล้วอ่ะ
เฮ้ยไข่ไก่ก็เลี้ยงกันเนี่ย
มันมันดินไปหมดแล้ว
โดนจับไปแล้วพอโดนจับไปร้องไห้ก็ไม่รู้รู้รับมาแพงไอ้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 ลงไอ้เล้าไก่ก็ไอ้ที่เขาส่งอ่ะ เขาบอกเขา
เขาก็ส่งปกติ
เขาก็ส่งปกติไข่ก็ไข่ไข่ตามปกติ